บทเรียนนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้ ผู้มีอำนาจผู้หนึ่งนะครับ ชื่อว่าโฮจิน คือตอนเริ่มต้นเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่นิสัยดี เป็นคนที่คงเส้นคงวา พอเริ่มประสบความสำเร็จปั๊บ ก็นิสัยเปลี่ยนไป นะนิสัยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย นะเขาเรียกว่าคือความสำเร็จ control คน ในการที่เราจะสำเร็จแบบยั่งยืนนะครับ เราจะต้องแบบ control ความสำเร็จอย่าให้ความสำเร็จ control เรา คือลิโป้เนี่ยทำได้ทุกอย่างนะครับ เพื่อผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ นะถ้าทำทุกอย่างจะให้ฆ่าพ่อก็ได้ จะให้ทำอะไรก็ได้ ขอให้ได้ผลประโยชน์ที่จะตามมา ไม่สามารถสร้างเรื่องตัวเองได้ อย่างเงี้ยมันจะไม่มั่นคง ถ้าบริษัทไหนก็ตามสร้างคนได้ มีผู้นำเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โอ้โหแบบอย่างนี้นะบริษัทอย่างนี้ก็ยั่งยืนครับมันคงมันนี่ได้บอกเราเนี่ย คนที่สนิทคือต้องทำแบบไม่สนิท แต่คนที่ไม่สนิทต้องทำแบบสนิท อย่างเงี้ยนะถูกต้องเลย มันคือยังไงครับอาจารย์แล้วก็มองกวนอูออกด้วยว่ากวนอูนี่สุดยอดนี่คือฝีมือดีแล้วเนี่ย คือเขาไม่รู้หรอกว่าเก่งหรอกแต่เขาก็ให้โอกาสดูท่าทางก็ดูไม่ธรรมดาให้โอกาสก่อนนี่ให้โอกาสเสร็จแล้วเมื่อไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไรดีกว่าไม่ให้โอกาสก็เหมือนเราสปอนเซอร์พุ่งหวัง ชวนคนนะครับ ใช่ไหม เขาทำไม่สำเร็จมันไม่เป็นไรนี่ให้โอกาสคนนะคุณสปอนเซอร์แหลกมาเลยสปอนเซอร์คนเยอะๆเหมือนโจโฉนี่